เอาคุณผู้ชมไอ้เรื่องตกใจมันมีอยู่เยอะจากหลายสาเหตุถ้าเกิดเราได้ยินเสียงที่มันชวนให้ขนลุกขนพองชวนให้หลอนชวนให้จินตนาการแล้วเรา ก็ต้องหานะว่าสาเหตุมันมาจากอะไรอย่าไปกลัวต้องไปหาให้เจอครับ
ฮะ
โอ้โห
นี่มันเป็นเสียงหลอนน่ะ
เอาลองฟังดูแล้วกัน
จริง
เนี่ย
หลอนนะ
มีหมาหอนด้วยนะ
เฮ้ย
อันนี้เราแถมให้
อ๋อแถมเอง
เสียงพัดลมใช่ไหมคะที่เราได้ยินน่ะ
นี่
เฮ้ย
เห็นไหมมันอารมณ์คล้ายๆเสียงคนหัวเราะ
อุ้ย
อารมณ์แบบเนี้ย
จริงๆ
แล้วจะไปรู้ได้ยังไงมันเป็นเสียงพัดลม
ถูก
ไอเราก็แบบว่ากลับมาเนาะ กลับมาที่ห้อง
จ้า
เหนื่อยๆเลย
เปิดพัดลมมันจะได้แบบเย็นๆซะหน่อย
จ้า
แหมไปเจอเสียง แบบนี้เข้าก็หลอนสิครับ
แต่ก็ดีนะเหมือนมีเพื่อนอยู่ด้วย
เออ <laughs> ไม่เอาอ่ะ
ขำกันทั้งวัน
แบบนี้เราต้องแก้ปัญหายังไงดี
ปิด
มันก็ร้อนน่ะ
เขามีแอร์นี่เปิดแอร์ไป
โอ้ยจาระบงจาระบีน้ำมันก็หยอดลงไปสิ
หยอดที่พัดลม
หยอดที่ลูกตา
<laughs> มันไม่เกี่ยว
<laughs> หยอดตาทำไมพูดไปเรื่อยเปื่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปทำตามจะบอกแบบนี้แล้วกันอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยเฉพาะพัดลมที่มันแบบว่าติดอยู่ตรงเพดานอันนี้ต้องดูแลกันให้ดีนะ
ใช่
ถูกต้องค่ะถ้าใช้งานมานานถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะ
ครับ
ค่ะ
อย่าไปประหยัดในสิ่งที่ไม่ควรประหยัดเดี๋ยว
ใช่
อืม
อุบัติเหตุเกิดมันจะยุ่ง
ไม่งั้นจะได้เสียงแบบนี้
<laughs> พัดลมมีเสียง
งงเหมือนกัน <laughs>
ใช่